ใคร ได้เอาไปใช้เลย
ไอ้นี่จะมา
จะได้สืบสืบทอดกันมา
หัด หัดกับอาจารย์นี่แหละ
เนี่ยมันจะมีเส้น
เพราะผมทำไมรู้ป่ะผมนวดแบบปูปูปลาปลานะ นวดเอ่อสรพงษ์เอ้ยไม่ใช่กรุงศรีวิไล
อืม
เมียแกชอบ
เนี่ยลองสังเกตดู
แล้วก็เออ
เส้นพวกเนี้ยถ้าเรากดไปเนี่ยมันจะวิ่งลงนี้ได้
ครับ
แล้วเรากดจากนี้เราปรับจากนี้มันจะวิ่งขึ้นมานี้ได้อีกแต่ว่ามันจะไปได้กี่องคุลีก็แล้วแต่
อืม
แล้วแต่ความที่เรากด
ครับครับ
ลองสังเกตดูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปยันนู่นนะ
ใช่ไหมมันจะลงนิ้วหมด
ครับลงนิ้ว
เนี่ย เพราะอันนี้มันเป็นเส้นประธาน มันจะไปได้ แล้วแล้วเราก็กดจากตรงเนี้ยที่เดียวกันเนี้ยแต่เราปรับ ปรับให้ขึ้นข้างบนได้
ครับ
อย่างคนก็ปวดอยู่ในเนี้ย
ใช่มันจะชา
เราก็ทำที่เดิมนี่แหละแต่เราเปลี่ยน
นิ้วมันชา
ความรู้สึกมันจะกลับไปข้างบน ลองสังเกตดูนะ ใช่ไหม มันจะวิ่งเลาะขึ้นไปอย่างเงี้ย
เออเลาะเลาะขึ้นมา
แล้วถ้าเกิดคนไม่รู้ว่าจะกดยังไงเรามันติดกระดูกหมดเนี่ย
อืมใช่
ทีนี้มันมีร่องไงมันมีร่องให้เรากด
ครับ ครับ
อย่างเข่าเนี่ยเส้นมันวิ่งมางี้เส้นมันวิ่งมาจากด้านในอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันไม่ได้ลงมานี่นะ มันวกกลับ
มันไม่ใช่เป็นเส้นตรงนะ
ใช่ไม่ใช่มันจะวกกลับขึ้นนี่ไปนู่นน่ะกับไอ้ตรงเอวตรงสลักเพชรเนี่ย
ครับ ไม่ตรงนี้มันก็ต้องมีกระดูกรัดเส้น
ใช่
แบบเอ็นน่ะ
ทีนี้เราต้องหาร่องของมัน
ครับ
บางที่ใช้ร่องกล้ามเนื้อมันก็ไป อันนี้แค่คลายเฉย กล้ามเนื้อสุดยอด มันออกกำลังมือประจำนะ ถ้าเรากดธรรมดาอย่างนี้ มันก็ ไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเรางับเหมือนเรางับเส้นขึ้นมานิดนึงเนี่ยแล้วเรากด เห็นไหมมันจะตึงกว่าเยอะเลยนะ
ขออาจารย์